สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ มื้อนี้มี เอฟ ซี เนาะได้แชร์เรื่องนี้มาให้เนาะจากเรื่องของฝรั่งผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะ เราหันได้เช่าบ้านอยู่นะ ซึ่งการเช่าบ้านอยู่หันนะก็ฮู้อยู่แล้วว่าเราต้องซื้อน้ำกินแม่นบ่นะ แต่ว่าในการซื้อน้ำกินเราได้ทดลองนะทดลองอ่าใจของคนไทยแหละนะคนอยู่แถวนั้นแหละเขาเขาคิดว่าคนอยู่แถวนั้นละแวกนั้นหรือว่าคนผ่านไปผ่านมาหรือว่าแม่นแต่เจ้าของที่เขามาส่งน้ำให้เรานะ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเป็นเทื่อแรกนะบ่ได้เฮ็ดเป็นเทื่อทำอิฐเนาะนี่หันเราเฮ็ดนั่นเป็นหลายๆเทื่อละเนาะ ซึ่งเราก็ได้ทดลองด้วยการเอา ขวดน้ำที่มันหมดแล้วนะมาวางอยู่ข้างๆนะมาวางข้างประตูหัวนะแล้วเราจะออกไปข้างนอก ซึ่งเฮือนนั้นก็บ่มีคนอยู่หรอกนะ และการเราก็ได้วางเงินพร้อมนะวางไว้อยู่ในอ่า อ่าเทิงขวดน้ำหั่นแหละนะ เราออกไปข้างนอกประมาณอ่าสี่ห้าชั่วโมงเราจะกลับเข้ามาแล้วก็บอกเนาะในตามคลิปที่เราอธิบายออกมานะ แต่สิ่งที่เราเห็นให้เราประทับใจหลายที่สุดก็คือเงินบ่ได้เสีย ค่อยมีคลิปวิดีโอของเรามาให้พวกเจ้าเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
This is how safe Thailand is, right? We get water and every week we get new water. But this is how we leave it. Just like that, on the street with the money. And we uh, give the guy a message and he'll come and deliver us some new water. So, gonna leave that like that. It'll probably be there a few hours at least. And we'll see when we get back later if we've got new water. Right, I've just got back. It's probably been about five hours since uh, we paid for the water and we left the water right there. Now, look at this. Oh, two fresh crates of water, just like that. And don't even need to worry about it. So, Thailand is safe.
นี่แหละเนาะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆของเราเนาะแต่ความหมายนั้นแสนจะมีคุณค่านะแสนจะบอกว่า บรรยายออกมาเลยเฮ็ดให้เบิ่งถึงสภาพนะ อ่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่เซฟอย่างแน่นอนนะบ่แม่นแต่ข่าวเดียวนี่ได้เนาะที่เคยออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีข่าวออกมาเนาะที่ว่าฝรั่งลืมโทรศัพท์นะไว้ในรถมอไซค์นะ เราก็จนว่าลืมแล้วล่ะเรากลับเข้ามากับโทรศัพท์กันยังคือเก่าเนาะซึ่งเราก็ได้เห็นอยู่ว่าหลายๆครั้งเนาะที่อ่ามีเรื่องเกิดขึ้นเรื่องโทรศัพท์หายเรียงหายหั่นส่วนหลายจะเป็นคนต่างชาติเนาะเป็นพวกกันแรงงานต่างด้าวบ่เนาะที่เขาเอาไปเนาะส่วนหลายคนไทยจะจะบ่เอาเนาะแต่ถ้าอยู่บ้านนั้น นี่หั่นนะบ่เหลือนะ <laughs> <laughs> บ่เหลือเลยบอกเลยว่าบ่เหลือเนาะ เรื่องนี้นะหลังจากที่มีอ่าคลิปออกไปเนาะ มีหลายๆคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายหลายซะเหลือเกินนะว่าจะเป็นคนในประเทศหรือว่าคนต่างประเทศ สิ่งที่เราเปิดเผยคลิปวิดีโอนี้ออกมาก็เฮ็ดให้อ่าบ่งบอกถึงว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ safe ที่สุดนะในแห่งเอเชียณเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นประเทศที่ safe ที่สุดเลยนะ เพราะว่าหยังเพราะว่าบางอ่าวางสิ่งของไว้แล้วมันบ่หาย วางสิ่งของไว้แล้วมันอยู่หม้องเก่านะ บ่มีไผเอาไป แม้นแต่ว่าอ่าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีเอ่อคนที่เขาตั้งใจนะ อ่าเห็นเงินนะเห็นเงินตกเฮียหรือว่าเห็นเงินวางอยู่แถวนั้นเนาะข้อยเชื่อว่าอ่าประเทศลาวนี่หายเด้ หายนะ บ่ได้คือประเทศไทยเด้หายแน่นอนนะ แต่ว่าประเทศไทยนะเนาะเราวางนะเราออกไป สี่ห้า ชั่วโมงกลับมาเนาะคือเงินนั่นก็หายไปแท้นะ เพราะว่า <laughs> เจ้าของเอาน้ำมาส่งเอาไป แล้วก็เอาน้ำมาส่งให้เราแถวเอามาส่งก็เอาไปส่งปะไว้ข้างในเนาะเอาบ่ได้ตากแดดบ่ให้อัน อ่าน้ำหั่นนะตากแดด เฮ็ดให้ ซึ่งน่ะบ่จักสิว่าหยังเนาะนะเป็นเรื่องราวดีๆของคนไทยเนาะที่มันแสดงออกให้ชาวต่างชาติเบิ่งตลอดนะหรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในละแวกอ้อมข้างนั่นเนาะเชื่อว่ามีคนกายไปกายมาได้นะมีคนผ่านไปผ่านมานะอยู่แถวนั้นเพราะว่าเราเอามาวาง ข้างๆก็ติดหัวเลยเนาะทั้งเงินนะ ทั้งเหรียญนะวางอยู่นั่นนะถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นเขาเอาไปแล้วนะบ่เหลือ แต่นี่ประเทศไทยนะยังอยู่เจนให้ชาวต่างชาตินะนะเขาจะมีปากต่อบอกต่อบอกต่อบอกต่อยังบ่พอเนาะอันนี้หั่นมีคลิปวิดีโอแพร่ออกไปแม่นบ่นะ มีคลิปวิดีโอแพร่ออกไปนะคนต่างประเทศหลายคนก็เห็นแล้วก็หลายคนช่วยแชร์มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้หลายๆคนนะให้ชาวต่างชาติหลายๆคนหันอยากเข้ามาเที่ยวประเทศไทยอยากเข้ามาสัมผัสคนไทยเขาเฮ็ดได้ ว่าอันใดที่บ่แม่นของตัวเองก็บ่ต้องเอาไปสินะนะ เป็นข่าวที่เป็นข่าวเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะที่คนไทยแสดงออกมาให้เห็นตลอดนะให้นักท่องเที่ยวเห็นตลอดนะ ถือว่า คักหลายถือว่าดีหลายนะถือว่าให้สิบเต็มสิบเลยนะให้สิบเต็มสิบเลย หลายๆคนอาจจะ เคยเห็นแล้วแหละนะว่าประเทศที่เขายากจนหรือว่าด้อยพัฒนานะถ้าเกิดว่าเราวางสิ่งของแล้ววางวางเงินไว้นะบ่ฮอดอันครึ่งชั่วโมงคนกายไปกายมาเขาหยิบไปแล้วนะ แต่นี่ประเทศไทยนี่เขาพัฒนาทางด้านการศึกษาพัฒนาทางด้านจิตใจเขาสอนคนประเทศเขาอย่างดีนะสอนให้บ่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะ แล้วก็สอนให้ อ่ารู้จักว่านี่นะ คนต่างชาติเขามาอยู่อาศัยในบ้านตัวเอง แสดงน้ำใจให้พวกเขาเนาะหลายๆครั้งที่เคยเฮ็ดคลิปมานะสำหรับข้อยข้อยเคยเฮ็ดคลิปอ่าทางประเทศไทยมานะ ฝรั่งนะบางทีเขาลองใจคนไทยนะหลายต่อหลายอย่างหลายๆต่อหลายเหตุการณ์เนาะแต่ก็บ่มีคำว่าล้านลบออกมาเทื่อนะค่อยเห็นหลายๆคนว่าเออนี่บ่มีเงินขอข้าวขอน้ำกินนะไปขอพ่อค้าแม่ค้านะทั้งๆที่พ่อค้าแม่ค้านั่นก็ขายบ่ได้กำไรหลายดอกแต่พวกเขาก็บ่เห็นแก่ตัวนะเมื่อเป็นชาวต่างชาติมาขอนะบอกว่าบ่มีเงินซื้อซื้อนะพวกเขาก็ให้ฟรีเลย ขอกินข้าวเขาก็เอาข้าวให้บ่มีน้ำเขาก็เอาน้ำให้นะแล้วก็นี่นะล่าสุดนะที่อันข่าวออกมาอยู่อันสนามบินสุวรรณภูมิหั่นนะที่เชื้อสายลาวหั่นนะที่เป็นคนลาว แต่ว่าอยู่ต่างประเทศหั่นลักโทรศัพท์เขาหั่นนะส่วนหลายจะเป็นคนต่างชาติที่ให้ประเทศไทยนั้นเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงสำหรับคนไทยอยู่ในประเทศนั้นอ่าข่าวมันบ่ค่อยมีนะที่จะว่าเออมาลักของนักท่องเที่ยวบ่เนาะเอาของนักท่องเที่ยวไปบ่สินะโทรศัพท์เอยเงินเอยในส่วนหลายจะบ่ค่อยมีนะส่วนหลายก็จะเป็นชาวต่างชาตินะเดี๋ยวนี้จะเห็นขึ้นมาเรื่อยๆจะเห็นข่าวออกมาเรื่อยๆนะคนไทยนี่เขาค่อนข้างที่จะมีวัฒนธรรมแล้วก็น้ำใจต่อชาวต่างชาติเฮ็ดให้ดึงดูดนักท่องเที่ยว ดึงดูดสายตาชาวโลกอยากเข้ามาสัมผัสประเทศไทยนี่ถือว่าดีเลิศเลอ perfect หลายเนาะอันนี้นี่นะแล้วก็คนที่อยู่ในละแวกอ้อมข้างบ้านของฝรั่งน่ะนะที่เราไปเช่าอยู่หั่นอันนั้นก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ดีหลายนะเพราะว่าหยัง เอ้าเงินได้วางอยู่นั่นน่ะร้อยกว่าบาทนะถ้าเกิดว่าคนมันนี่นะอดอยากปากหมองหรือว่าบ่มีเงินมาเห็นเขาจับไปแล้วนะถ้าเกิดบ่มีการสั่งสอนหรือว่าบ่มีการบอกกล่าวนะและที่แน่นอนนะถ้าเกิดว่าเขามาส่งน้ำน่ะนะถ้าเกิดว่าพวกเขาหั่นนะบ่มีจิตใจดีนะอ่ะค่อยเอาแต่ลังน้ำไปแล้วเงินเขาก็เอาไปค่อยจะมาบอกว่าเอ้านี่อ่าค่อยบ่ได้เอาบ่ทันได้เงินไปนะเขาสามารถได้เว้าได้แบบนั้นคือกัน แต่พวกเขาก็บ่เฮ็ดเห็นบ่ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญนะความมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญมันแสดงให้นักท่องเที่ยวหันปลื้มปลื้มใจ กลับไปแล้วเขาก็มาอีกนะมีป้าเขาก็บอกต่อมีโลกโซเชียลเขาก็โพสต์ลงไปเห็นให้คนรู้จักทั่วโลกนะคนไทยดีเลิศเลอ perfect นะ